มาวันแรกจะมีเพื่อนไหมวะ
พี่บุหรี่ซองหนึ่งดิ
บอลเอาบุหรี่ให้เด็กดิ เออ ขายเถอะน่า
กี่บาทพี่
อ่ะเจ็ดสิบ
ไม่มีตังค์นะพี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาจ่ายนะพี่
เออ ไป
เฮ้ยเวียเด็กใหม่นี่หว่า ไปถามแม่อยู่มอะไร
เออ ลองไปถามมันดู
ไป ชื่ออะไรอ่ะ อยู่มอะไร
ชื่ออูอยู่มสามทับหนึ่ง
เฮ้ยเวียอยู่ห้องเดียวกับเราเลยพามาขึ้นห้องไหม
เออ ไปกันดิ
พี่มึงเห็นเด็กใหม่ปะเดี๋ยวเราลองไปชวนมันดูดบุหรี่ดีก่อน
เออ ไปดิ
ไป
เฮ้ย ไปดูดบุหรี่กับพวกกูเปล่า
มันจะดีเหรอ
เออ ไปเถอะน่า
แล้วจะมีใครเห็นไหม
ไม่มีใครเห็นหรอก
เออ ไม่มีใครเห็นอยู่แล้ว มึงกลัวเหี้ยอะไรนักหนาวะ
ครั้งแรกพวกกูก็เป็นแบบนี้กันแหละ ใช่ไหมเป้
เออดิ
เป็นไปเข้าน้ำกันปะ
ไปดิเวียเอ้ยกินอะไรอ่ะ
ไม่กินเหมือนกันเลย
ไปดูไหมเฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
แล้วมึงเห็นพวกกูทำอะไรอ่ะ
รู้ไหมว่ามันไม่ดี
รู้ไหมมันมีโทษอะไรบ้าง
แล้วมึงจะยุ่งอะไรอ่ะ
งั้นก็เรื่องของมึง เฮ้ยเวียเดี๋ยวเราไปดูสนามฟุตซอลกันเดี๋ยวตอนเย็นเราไปเตะบอลกัน
เออ ไปกัน
ไป เฮ้ยเวียสนามไม่มีคนเล่นเลย เดี๋ยวตอนเย็นเรามาเล่นกันดีกว่า
เออ เฮ้ย ใครทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยเวียไปดูกันดีกว่าว่ะ
ไป
เฮ้ยนั่นพวกไอเป้นี่ว่ะ
เออ ใช่แล้ว ลงไปดูพวกมันกัน
ไป
พวกมึงยังไม่หยุดสูบบุหรี่กันอีกเหรอ ครั้งที่แล้วพวกกูก็ไม่ได้ฟ้องครูนะ
มึงไม่สงสารพ่อแม่กันหรอ มึงรู้ไหมดูดบุหรี่ทำให้ปอดหายได้เลยนะ มึงรู้ไหมโทษของบุหรี่อาจจะทำให้พวกมึงเป็นมะเร็งกันได้เลยนะ
รู้ไหมว่ามันอันตรายถึงชีวิต
กูบอกแล้วพวกมึงไม่ฟังงั้นก็เรื่องของมึง เวียไปกัน เวียเดี๋ยวพวกเราแอบถ่ายมันดีกว่าไปฟ้องครูกัน
บอลเอาไปยืน
ขออนุญาตครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
แอบดูดบุหรี่ครับ
ไปตามเพื่อนสามคนนี้มาพบครูสิ
ได้ครับ
สามคนนี้ไปสูบบุหรี่แล้วเนี่ยรู้ไหมว่ามันผิด กฎโรงเรียนความผิดสถานหนักเลยเอ๊ะสองคนนี้เนี่ยหลายรอบแล้วนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวรอบนี้ ทำหนังสือพักการเรียน ส่วนนี้เด็กใหม่ใช่ไหม เพิ่งทำ เดี๋ยวให้ทำทันบนไว้ก่อนเดี๋ยวเชิญผู้ปกครองมาเดี๋ยวมาคุยกัน ควรที่จะเลิกพฤติกรรมแบบนี้ได้แล้วนะคะ ถ้ายังไม่เลิกสองคนนี้จะได้ย้ายสถานศึกษา ส่วนเธอก็อาจจะได้ถูกพักการเรียนอีก เข้าใจนะคะ อ่าเดี๋ยวไป เรียนตามปกติแล้วพรุ่งนี้พาผู้ปกครองมาพบครูค่ะ เชิญค่ะ
กูจะไม่สูบบุหรี่แล้วว่ะกลัวพ่อแม่กูเสียใจ
เหี้ยอะไรวะแม่งป๊อตว่ะ
จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมาสุรา อยากสาดแน